สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนทุกการรับชม ทักทายทักทายคือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้อง เมนูวันนี้ของยายวาดนำเสนอ แกงเห็ดสามอย่างพร้อมหน่อไม้แกงอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้อง ใส่น้ำยะนางคือเก่าคือเดิม เมนูลูกสาวติดใจค่ะพี่น้อง ลูกสาวชอบค่ะพี่น้อง วัตถุดิบยายวาดเตรียมพร้อมใบชะอมผักกะแยง กะแยง บวบ ตะไคร้ใบแมงลัก เตรียมพร้อมทุกอย่างค่ะพี่น้อง เตรียมพร้อมทุกอย่าง อันนี้คือวัตถุดิบที่เฮาสินำมาเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ยายวาดเตรียมพร้อมทุกอย่างแล้วเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวยายวาดก็สิมีเครื่องตำข้าวเบียร์เอาไว้ มีรสดี น้ำปลาร้า น้ำปลาร้านี่ของยายวาดต้มเองนะคะ เราต้มใส่โหลไว้นะคะ มีน้ำตาลทรายเติมรสชาติเวลาเฮาปรุงเนาะพี่น้องเนาะ พริกนี่ก็สิตำใส่กับข้าวเบียร์นี่ค่ะพี่น้อง แล้วก็จะมีลูกโดดค่ะพี่น้อง แกงอีสานต้องมีลูกโดดลูกหลอนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือวัตถุดิบที่ยายวาดเตรียมพร้อมที่นำมาแกงอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้อง มันเป็นแกงแบบอีสานอีสานนะคะ มีเห็ดสามอย่างแล้วก็มีหน่อไม้ผักทุกอย่างยายวาดเตรียมพร้อม อาหารอีสานน้ำยานางข้นๆ เดี๋ยวยายวาดสิลงมือเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ รอเบิ่งตอนต่อไปเด้อยายวาดสิทุบหน่อไม้ไปต้มซะก่อนพี่น้อง ยายวาดหน่อไม้นี่ก็มาทุบทุบทุบซะก่อนเนาะค่ะเนาะ เอาไปต้มซะก่อน ใส่สูตรทุบแบบนี้นะยายวาดสิทุบเอาเด้อค่ะเด้อประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ทุบแบบนี้เลยค่ะยายวาดแกงอีสานบ้านเฮา แกงแบบอีสานก็แกงไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าลูกสาวว่ามันแซ่บและอยากกินอีก ก็เลยเอามาให้แม่แกงให้กิน นี่ค่ะ ประมาณนี้พี่น้อง เอานี่ออกแล้วกันเดี๋ยวว่าใส่แบบนี้เลยนะคะเด้อ ทุบเอาเลยค่ะ แกงอีสาน แกงอีสาน เขาเอิ่นว่า แกงตบหน่อไม้ อันนี้เฮาอยากใส่หยังเฮาก็เอามาใส่เนาะพี่น้อง ใส่เห็ด รวมเห็ดรวมผักเข้าไป อยากใส่หยังก็ใส่ แกงแบบอีสานอีสานใส่น้ำยะนางพี่น้อง เดี๋ยวยายบาทจะไปต้มนะคะเด้อพี่น้อง เดี๋ยวยายบาทจะเอาหน่อไม้ไปต้ม ต้มเอาน้ำมันออกสักก่อน พี่น้อง ยายวาดสินำไปต้มเอาน้ำมันออกก็แล้วค่ะนะพี่น้องเนาะ ต้มแล้วก็จะเอามาแกง พี่น้องระหว่างที่รอหน่อไม้ต้มยายวาดสิตัดขาเห็ด ขาเนาะค่ะนะพี่น้อง ต้มหน่อไม้ ตัดขาเห็ดขาพร้อมสิใส่แกงเนาะพี่น้องเนาะมันแกงง่ายๆ แต่ว่าต้มออกบ่ให้มันมี โอ้เสียงนกพี่น้องได้ยินบ่เนาะค่ะ เสียงนกอยู่นอกบ้าน ตัดขาเห็ดขาเด้อค่ะเด้อช่วงระหว่างรอต้มหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ แกงหน่อไม้แกงใส่เห็ดอยากใส่ก็ได้บ่อยากใส่ก็ได้ค่ะพี่น้อง แต่นี่ความชอบแล้วแต่เนาะค่ะเนาะ ความชอบแต่ละบุคคลบ่คือกัน อยากใส่ก็ได้บ่อยากใส่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อแกงแต่หน่อไม้ซื่อๆก็ได้ค่ะพี่น้อง แกงอีสานอีสาน แต่นี่ ลูกสาวเขามากินแบบนี้เขาก็จัดมาแบบนี้ แกงมื้อนั้นว่ามันแซ่บเลยเอามาแกงอีก เขาเฮ็ดแล้วก็ต้องลงคลิปนะพี่น้องเนาะเพราะเฮ็ดถิ่มเฮ็ดเสีย เขาบอกมันอร่อยลูกสาวว่ามันอร่อยอยากกินอีก แม่ก็จัดให้นะพี่น้องเนาะ ใส่เห็ดสามอย่างเข้ามานี่ ใส่ใบยะนาง เสียงนกก็มีพี่น้องฟังเสียงนกไปนำเด้อค่ะเด้อนกมาเกาะอยู่ข้างรั้ว หลังบ้านนี่ว่าเปิดประตูหลังบ้านแหละที่นี่นกมาอยู่นี่พี่น้อง นกมาให้กำลังใจ นกเขาถาม ว่าทำอะไรวะสัพี่น้อง วางนี่ว่า เตรียมเครื่องรอค่ะพี่น้อง ลำพังแกงมันบ่ยากเนาะค่ะเนาะ ถ้าเราเตรียม วัตถุดิบพร้อม มันก็คือเรียบร้อยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวต้มน้ำน้ำใหม่ออกซื้อ เตรียมพร้อมทุกอย่าง ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่คนชอบเด้อค่ะเด้อเห็ดนี่พี่น้องบางคนเขาก็ใส่แต่เห็ดฟางเนาะค่ะเนาะ อันนี้ลูกสาวชอบกินเห็ดนี่เขาก็ซื้อมา แม่จัดให้ไม่มีปัญหา พี่น้อง แกงใส่หน่อไม้ ไม่ว่าจะตัดขาค่ะ ใจเย็นๆนะคะพี่น้องเด้อทำเวลาอันได้สิบห้านาที เฮ็ดไปเรื่อยๆ นี่ ก็สีหวานเลยนะพี่น้องแกงใส่น้ำยะนางค่ะพี่น้อง แกงใส่น้ำยะนาง สามอย่างรวมกัน เราก็มาทักเนาะ อยากแกงเห็ดแกงหน่อไม้น้ำบ่อยากกินแกงอีสานบ้านเฮาบ่เออ หูฉันเห็ดหูฉันดอกใหญ่ๆ เมนูดั้งเดิมเมนูเก่าพี่น้องแต่ว่า คนอยาก ว่ามันอร่อย จัดให้หน่อยว่าซ่าน เดี๋ยวจัดให้แน่ พี่น้องเนาะ ทำแล้วก็ต้องลงคลิปนะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็มากินกับยายวาดด้วยค่ะเด้อแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ อาหารอีสานแซ่บๆนี่คือตัดขาเห็ดไว้ถ้าใส่แกงพร้อมใส่เลยนะคะเนี่ยพร้อมใส่เลยนะอันเนี้ย รออย่างเดียวคือน้ำยานางเฮา เดือดนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวยายวาดสิจัดผักทานะบาดพี่น้อง ผักนะคะ เหลือผักค่ะ นี่ว่าสิหั่นบวบ แกงบ่ยากเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็เตรียมวัตถุดิบไว้ ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง เตรียมไว้รอ ช่วงแกงมันบ่ยากค่ะพี่น้อง วัตถุดิบเฮา เตรียมไว้เลย ชิ้นใหญ่ๆเต็มปากเต็มคำ ออมใส่กบมึงเด้นอนนี่พี่น้อง อย่าหวาดมากมากเลยนี่ออมผักกระแยงบวบใส่กบนี่เดี๋ยวกลับบ้านตั้งอยาว่าสิไปจัดอยู่ ลืมผัวลืมเมียพร้อม อาหารอีสานอีสานนะพี่น้อง ออมกบใส่บวบบวบใส่ผักกระแยงผักลืมผัวลืมเมียผักอีตู ตำเครื่องบัดนี้โอ้ย เอามากกระอยากเดี๋ยวกลับบ้านจะไปหาเห็ดกินดู แกงหน่อไม้นี่ก็เป็นเป็นแบบว่าเมนูที่กินบ่เบื่อนะพี่น้องเนาะ อันนี้หน่อไม้กับเครื่องนี่สิพ่อพ่อกันจักหน่อไม้อยู่ไสเครื่องอยู่ไส จักแกงหยังกันเนี่ย <laughs> นี่ค่ะบวบเอาไว้ใส่แกงนะคะเรียบร้อยอันนี้ยายว่าสิเด็ดผักค่ะพี่น้อง ใบแมงลัก เตรียมพร้อมไว้เลยซ้ำหน่อไม้ได้นะพี่น้องเนาะทำเวลาไปพี่น้องให้มันได้สิบห้านาที ให้มันได้ตามเวลาเราต้องการเนาะพี่น้องเนาะใจเย็นๆค่ะพี่น้องยังบ่ทันได้ได้อยู่ค่ะพี่น้อง เบิ่งยายวาดเฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ประมาณนี้เด็ดใบเด็ดผักไว้ค่ะ เด็ดผักเตรียมรอ แกงใส่ผักลักแกงใส่ผักกระแยงผักลักผักลัก ผัก ผักขาน่ะพี่น้องผักขาใบชะอมนั่นแหละพี่น้อง ขาดชะอมไม่ได้ได้แกงมาใหม่ต้องใส่ชะอมไปน้ำผักกระแยงอย่าลืม อีสานบ้านของเฮานี่ ผักกระแยงผักอีหิน ผักกระแยงกับผักอีหิน นี่ค่ะผักกระแยงกระแยงนี่ตัดครึ่งไปเลยลูกสาวมากินขนาดเลยนี่ นี่คือตัดออกแล้วด้วยพี่น้องอ่ะส่วนที่แก่เนี่ยล้างแล้วเรียบร้อย เตรียมไว้ให้เรียบร้อย อันนี้ก็จะใส่เป็นยอดไปเลยนะคะชะอมนี่เดี๋ยวจะตัดตรงที่มันแก่ออกก็พอนะคะเขาชอบกินผักค่ะพี่น้อง จะใส่แบบนี้ไปเลยนะคะพี่น้อง นี่ ตัดเฉพาะส่วนที่แก่ออก ชะอมอ่อนๆ ตะไคร้มา ตะไคร้ก็บ่ยากค่ะพี่น้อง ทุบๆๆใส่โรดเดี๋ยวต้องห้าสิบตำ ทุบไปทานค่ะพี่น้อง ทุบไปแบบนี้ พร้อมใส่เลยนะคะนี่ ทุบไปจังสีค่ะพี่น้อง พร้อมใส่หม้อเลย เตรียมพร้อมเลยค่ะทุกอย่างไปยี่ว่าสิตำเครื่องค่ะพี่น้อง ตำพริกกับข้าวเบียร์ได้หวาน ก็คือเรียบร้อยบ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะ ไม่มีอะไร ข้าวเบียร์สิตำข้าวเบียร์กับพริก ใส่กันเดี๋ยวเอาข้าวเบียร์กันพี่น้อง ข้าวเบียร์ข้าวเบียร์ เอามาแช่ไว้ค่ะพี่น้องข้าวเหนียวมาแช่ไว้ แต่ถ้าบ่มีข้าวเหนียวก็ใส่แป้งก็ได้เลยพี่น้อง บางคนก็ใส่แป้งเนาะค่ะเนาะ แต่ถ้ามีข้าวเหนียวเอาข้าวเหนียว มาตำให้มันน้ำเข้มข้นนะพี่น้อง หวัดแช่ไว้แล้ว แช่ไว้แล้วเรียบร้อย นี่ว่าตำค่ะพี่น้อง ข้าวเบียร์ตำข้าวเบียร์ ตำข้าวเบียร์แล้วแล้วคือคือเป็นอาราเสร็จสิ้นเอาไปแกงกันแล้วล่ะพี่น้อง เครื่องมันก็มีแค่นี้เนาะ พริกมาตำใส่พร้อมเลยว่ะ พี่น้องสิบ่เห็นในครกแล้วเพราะว่ายายวาดบ่ได้ถือกล่อง ยายวาดตั้งกล้องเดี๋ยวเบิ่งตอนแกงกันแล้วกันพี่น้อง นี่คือตำข้าวเบียร์กับพริกใส่กันนะพี่น้องเนาะ ตำเครื่องสิแกง เฮ็ดให้น้ำมันเข้มข้น เขาบ่มีข้าวเบียร์นี่โอ้ยน้ำใสน้ำบ่แซ่บเด้อพี่น้อง เรียบร้อยแล้วพี่น้องเดี๋ยวรอเบิ่งตอนยายวาดแกงเนาะค่ะเนาะ ต้มเรียบร้อยค่ะพร้อมแกง เดี๋ยวยายวาดสิปรุงให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกับยายวาดเด้อค่ะเด้อทุกคนอันนี้คือน้ำยานางข้นๆค่ะพี่น้อง น้ำยานางเด้อค่ะเด้อนี่เอามาเทใส่ค่ะ แกงอีสานบ้านเฮาพี่น้องน้ำยานางข้นๆแกงแซ่บๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เอาสิปรุงไปเลยค่ะพี่น้อง สิปรุงไปเลย ข้าวเบียร์ที่ยายวาดตำไว้เป็นเครื่องไว้ ลงไปเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายวาดสิคนคนคนให้เข้ากันก่อนค่ะพี่น้อง ถ้ามันห่อนแล้วมันจะจับตัวกันเป็นก้อนนะพี่น้องเนาะ เราต้องละลายก่อนค่ะพี่น้อง ละลายก่อน ค่ะพี่น้อง แกงบ่ยากเด้อค่ะเด้อเย็นนางหน่อไม้ แกงอีสานบ้านเฮานี่ แล้ว เราก็สิเปิดแก๊สค่ะพี่น้อง ตามมาด้วยตะไคร้ ไข่ที่เราหั่นไว้ค่ะพี่น้อง ประมาณนี้ แกงหน่อไม้ ตามคำเรียกร้อง อีสานบ้านของเฮาเนี่ย ตามด้วยน้ำปลาร้าเข้มข้นด้วยน้ำปลาร้าแซ่บๆแกงหน่อไม้ขาดน้ำปลาร้าบ่ได้เด้อค่ะเด้อ ถ้าน้ำปลาร้าบ่นัวสิบ่แซ่บเลยอันน้ำปลาร้านี่น้ำปลาร้าเป็นตัวอยู่ว่าสิต้ม ต้มไว้ถ้าใส่แกงค่ะพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยชูรสรสดี ชูรสรสดี ปรุงไว้เลยค่ะพี่น้องเพราะมันเดือดก็ใส่ผักใส่หยังก็ซิมได้เลยค่ะพี่น้องบ่ยากเลยค่ะเด้อแกงอีสานบ้านเฮา แต่ว่าก็จะเติมน้ำตาลไปนิดนึงค่ะพี่น้อง แกงเปิดอีสานแกงหน่อไม้ใส่เห็ดพอมันเดือดเดี๋ยวจะเห็ดมาใส่ด้วยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวรอชมตอนมันเดือดพี่น้องรอว่าเยาว่าสิ เอาหยังมาใส่อีก มาพี่น้องเอามาเปิดเบิ่ง เออกำลังเดือดค่ะ กำลังเดือดกำลังเดือด น้ำเข้มข้นขนาดเลยน้ำเข้มข้นขนาดเลย เดี๋ยวพอมันเดือดแบบนี้แล้วยายวาดจะเอาเห็ดลงแล้วค่ะพี่น้อง เห็ดที่เราเตรียมไว้นี่ค่ะ ยายวาดสินำเห็ดเทลง เห็ดนี่สิออกน้ำเพิ่มอีกด้วยพี่น้องนี่ จัดให้ตามคำขอนี่แหละ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดแกงเปิดหน่อไม้ อีสานอีสาน จังสีเด้อพี่น้องหน้าตา แล้วยายว่าก็จะใส่ลูกโดดเข้าไปอีกนะ ตามไปด้วยลูกโดด ปิดฝาไว้อีกนิดนึงแล้วค่อยเอาบวบใส่นะคะ รอให้เดือดอีกสักพักหนึ่ง รอบพี่น้องว่าเป็นจังไดเปิดเบิ่งเอาเดือดพักๆเลยบัด เดี๋ยวยายว่าจะเอาบวบใส่จะค่ะเด้อบัดนี้ ใส่บวบเข้าไป นี่ จัดตามคำขอนี่ของชอบลูกสาว แกงแล้วแกงอีกพี่น้องเอ้ยแกงแล้วก็ต้องลงคลิปแล้วค่ะเนาะ สาวขอมาแม่แกงหน่อไม้ให้กินอีกน้อยว่าซั่น เนี่ยใส่บวบเข้าไป ปิดฝาไว้ค่ะพี่น้อง ปิดฝาไว้จักน้อยพอบวบเฮา หวานหวานเฮากะมาเติมผักกระจก เปิดเบิ่งอีกรอบค่ะพี่น้องได้แล้วยังเอ้า บวบกำลังสุกค่ะพี่น้องได้แล้วได้แล้วกำลังพอดี กำลังพอดีมื้อนี้แกงหม้อใหญ่เด้อค่ะเด้อ เยอะมากวันนี้พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่คะ ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวยายว่าจะเอาผักใส่ เอาผักใส่ผักที่เขาเอามาจาก ตลาดเขาเตรียมพร้อมแล้วก็เลยพี่น้องนี่ค่ะ ใส่ใบแมงลักนี่ค่ะพี่น้อง ใส่ผักกระแยง บ้านนี้บ้านนี้กินผักอีดีเด้อพี่น้องเด้อ ชะอม ใส่ทั้งแบบนี้เลยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวตามคำขอของลูกสาวจัดไปเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวมันยุบลงเหลือนิดเดียวเด้อค่ะเด้ออย่าคิดว่ามันหลายค่ะพี่น้อง เป็นจังไดบาทที่นี่หน้าตามันออกมาแล้ว เดี๋ยวยายวาดสิตักใส่ถ้วยไปพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกับยายวาดเด้อค่ะเด้อว่ามันสิเป็นตากินบ่พี่น้อง พี่น้อง อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้อง แกงยายวาดตักออกมาแล้ว หน้าตาก็สิประมาณนี้ค่ะพี่น้อง พร้อมรับประทานค่ะพี่น้องทุกท่านทุกคน อร่อยมากค่ะ อร่อยมากแซ่บอีหลีเด้อพี่น้องแซ่บอีหลีแซ่บอีหลีบ่ได้เว้าเล่นค่ะพี่น้อง ฮ้อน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  ทุกท่านทุกคนมากินนำกันเด้อค่ะเด้อทุกท่านทุกคน แกงอีสานบ้านเฮาค่ะแกงหน่อไม้ใส่หยังก็ใส่ได้นะพี่น้องเนาะแล้วแต่เฮาสิอยากใส่ เฮามักหยังก็เอามาใส่ให้มันแซ่บนะพี่น้องเนาะ มาค่ะทุกท่านทุกคนมากินกับยายวาดเด้อค่ะเด้อยายวาดแกงเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณขอบคุณทุกท่านทุกคนทุกกำลังแรงใจที่เข้ามารับชมกับยายวาดเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อพี่น้องฝาก กด กระดิ่งดำ ฝากกด เลิฟกดไลค์ฝากช่องหน่อยๆของยายวาด ติดสอยหอยตามไปน้ำพีน้ำหนองเลยเด้อค่ะเด้อ ถ้าหากพี่น้องชอบคลิปนี้ก็ กดกระดิ่งดำกดเลิฟกดไลค์ให้ยายวาดเด้อค่ะเด้อยายวาดสิเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกับยายวาดอีกเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็คือตามคำเรียกร้องเรียกร้องเรียกร้องของลูกสาวอยากกินแกงหน่อไม้อีกพะนะพี่น้องก็เลยเอามาลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าพี่น้อง ขอบคุณและสวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะพร้อมแล้วค่ะมาค่ะมาพี่น้องมากินด้วยกันค่ะอร่อยอร่อยใส่ทุกอย่างใส่ทุกอย่าง น้ำใบยะนางข้นๆค่ะพี่น้องขอบคุณและขอบคุณสวัสดีบ๊ายบายบ๊ายบาย